โอ้ยโดนด้ามธงก็จอดแล้วป้ายแดงอ่ะ
ศูนย์ โทรปรึกษาเขาเนี่ยผมเดือดร้อนจะทำยังไง ใช่ใช่ก็คือให้อยู่กับครอบครัวได้ไงอะไรหรอกเขาก็จะจัดระเบียบให้มันดู1300จำไว้เลย บอกเนี่ยตอนนี้เดือดร้อนมาดูหน่อยแต่มีคนเข้าไปดูเลยเพราะเรามีทั่วประเทศแหละ
พี่คะ ส่งกลับบ้านให้ส่งให้กลับบ้าน
ตาราง
บชน.ระดมกวาดล้างเทศกาลสงกรานต์นะครับ กองกับสุขภาพเด็กสตรีก็ หน้าที่นะครับช่วย ระดมกวาดล้างบุคคลเร่ร่อนขอทานนะครับโดยในวันนี้เนี่ยได้ร่วมกับทาง ศูนย์ประชาบดีนะฮะของกระทรวง การพัฒนาสังคมนะครับ ก็ออกตรวจหาการเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือในการขอทานนะฮะอาจจะนำไปสู่การ ปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ ก็ได้ไปออกตรวจนะครับแถวอนุสาวรีย์ชัย แถวสนามหลวงสีลมนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก็ได้ นำตัวบุคคลเร่ร่อนขอทานมาทั้งหมดประมาณ50 คนนะครับแบ่งเป็น ชาว กัมพูชา15 คนนะครับมีผู้ใหญ่12เด็ก3คนนะครับที่เหลือเป็นคนไทย นะครับตอนนี้ก็เอามาสอบสวนนะครับแล้วก็คัดแยก นะครับก็กรณีชาวต่างชาติก็คงจะต้องส่งตรวจคนเข้าเมืองผลักดันนะครับ ส่วนกรณีของคนไทยนะครับทางศูนย์ประชาบดีนะครับก็จะรับคัดแยกนะโดยเอาทีมงานมา สอบถามซักถามคัดแยกบุคคลนะครับเพื่อที่ได้ดำเนินการต่อไปนะครับ
บดี1300นะคะก็จะดำเนินการสอบประวัติพอสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะส่งไปอยู่ที่สถานคุ้มครองไร้ที่พึ่งนนทบุรีนะคะเพื่อที่จะไปคัดแยกอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นขบวนการ ค้ามนุษย์ไหมนะคะถึงจะแม้จะเป็นคนไทยก็ตามนะคะก็จะไปคัดแยกกันถ้าเป็น ไม่ใช่ค้ามนุษย์ แต่ออกมาด้วยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยทางกระทรวงก็จะดูแลพัฒนาศักยภาพให้เขานะคะสอบถามความเป็นอยู่นะคะว่าส่วนใหญ่ที่สัมภาษณ์เบื้องต้นเนี่ยก็บอกว่ายากจนถึงแม้จะได้500แล้วได้600แล้วก็ตามเนี่ยก็ยังเดือดร้อนอยู่ซึ่งตรงนี้เขาบอกเขาไม่ทราบว่ายังมีหน่วยช่วยเหลือนะคะก็ต้องขอบคุณท่านที่ว่า ได้เขาให้เขาออกมาเราจะได้ทราบปัญหาอีกทีหนึ่งว่าจากการที่ออกมาเนี่ยก็คือเพราะความยากจนด้วยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมมือแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนเพราะหลายคนเนี่ยก็ยังติดในเรื่องของว่าไม่ทราบเรื่องกฎหมาย
ครับ ก็ ค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับก็ มีเบาะแสข้อมูลนะครับในเรื่อง การค้ามนุษย์ก็แจ้งมาได้นะครับทั้งกองบัญชาการหรือมาที่ดส.นี่ก็ได้นะครับจะได้ช่วยกัน นะครับดำเนินการให้มันหมดไปนะครับตามนโยบายครับ
ติดค่าเทอมมา2 เดือน
แล้ว
2 เทอม
ป้าทำงานที่ไหนอะตอนเนี้ย
บิ๊กซีที่วัดทุ่งคุน่ะ ในทุ่งคุ
เบอร์ติดต่อลูกสาวมีไหมป้า
มีเบอร์ติดต่อลูกสาวป่ะป้า
เบอร์ไม่มี
แล้วผมจะติดต่อลูกสาวป้ายังไงอะครับ
นะแล้วจะทำไงอ่ะ
ป้าไม่มีเบอร์โทรอ่ะ
แล้วจะให้ทำไงอ่ะป้าลองขอ
เออเบอร์
มีเบอร์ไหมถ้ามีเบอร์ผมจะได้คุยกับลูกสาวป้าได้
ป้าจะให้ทางผมทำไงอ่ะในเมื่อ ที่จะติดต่อลูกสาวป้า
แล้วเขาก็มาไม่ได้อีก ทำ